ไปที่กำแพงเมืองจีนนั่นเองครับซึ่งนางเมืองเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงกำแพงเมืองจีนแต่สุดท้ายเนี่ยหาแล้วหาอีกนางก็ไม่พบสามีตัวเองจึงสอบถามไปยังสามีจากคนงานก่อสร้างที่สร้างกำแพงด้วยกันเขาบอกว่าหวานซีเลี่ยงเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วส่วนศพของเขาเนี่ยก็ถูกฝังไว้ใต้กำแพงเมืองจีนพร้อมกับคนงานอื่นๆที่ไม่สามารถทำงานต่อได้ซึ่งข่าวข่าวนั้นเนี่ยทำให้นางเมืองเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มพับไปที่พื้นเลย สวัสดีทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารแบบนี้กับนักสืบเอฟครับผม นี่น่าจะเป็นนักสืบ เอฟ อี พี แรกของปีอีกหนึ่งครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คาดว่าน่าจะใช่นะคุณผู้ชมสำหรับนักสืบ เอฟ อี พี แรกของปีในวันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเราเนี่ยจะจัดเต็มแน่นอนและสำหรับหัวข้อในสัปดาห์นี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องให้ความสนใจแน่ๆเพราะว่านี่คือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่เขาว่ากันว่าถ้าเราอยู่บนดวงจันทร์เรามองมาที่โลกเราจะเห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะซึ่งสิ่งสิ่งนั้นก็คือกำแพงเมืองจีนหรือว่า the Great Wall of China นั่นเองครับ เฮ้ยมันต้องมีคนถามแน่ๆเลยเอ้ยพี่แล้วนักสืบเอฟนี้ทำไมแบบมันดูไม่เห็นน่าสนใจเลยเลยมันก็แค่แบบโบราณสถานเก่าๆที่แบบเออสร้างใหญ่โตที่สุดในโลกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอมันจะมีอะไรน่าสนใจน่าค้นหาเหรอครับผมจะบอกว่าตอนแรกผมก็เคยคิดอย่างนั้นเว้ยในแต่ก่อนที่ผมยังไม่หาเรื่องหลอนสุดสัปดาห์นะแต่ทีเนี้ยพอผมได้ไปหาข้อมูลเว้ยปรากฏว่ามันมีอะไรที่น่าทึ่งมากกว่านั้นเพราะว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่สร้างยากมากกว่าพีระมิดหลายเท่าและใช้คำว่ามีความน่าสยดสยองอยู่ภายหลังอีกเยอะแยะมากมายด้วยเฮ้ยน่าสนใจแน่นอนแล้วผมว่ามันต้องมีอะไรที่แบบฉงงงวยแน่เลยเฮ้ยเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้านะเดี๋ยวเราไปเข้าคลิปกันดีกว่าแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันเนี่ยงั้นช่วยผมนิดหนึ่งยังไงต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมโอเคจะพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
Oh, hell no!
อ่ะโอเคคุณผู้ชมถ้าพูดถึงกำแพงเมืองจีนอย่างแรกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพกันเรามาเปิดภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนละกันนะครับผมสำหรับกำแพงเมืองจีนนะทีมงานขึ้นให้คุณผู้ชมดูด้วยนะอันนี้ผมเปิดไล่จากทาง Google ไปนะกำแพงเมืองจีน search ไปเลยครับผมนี่ The Great Wall China สำหรับกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าแบบเป็นกำแพงที่เขากั้นแล้วก็แบบเอาไว้ล้อมรอบนะฮะประเทศจีนถ้าความเข้าใจเบื้องต้นนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้แบบเออป้องกันการลุกลามนะครับถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ยตามประวัติศาสตร์ก็จะเป็นพวกแบบชาติมองโกอะไรอย่างนี้ที่เขาแบบว่ารุ่งเรืองในยุคนั้นนะครับก็ใช้คำว่าเป็นแบบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้และน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ใช้เวลาสร้างยาวนานที่สุดรวมแบบซ่อมแซมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาถึง สองพัน ปีด้วยกันนะฮะโอ้ นานมากคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพีระมิดเนี่ยเขาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่น่าจะเป็นหลักร้อยปีไม่น่าจะไม่ผิดแต่อันนี้นะครับสำหรับกำแพงเมืองจีนนี่คือสร้างมา สองพัน ปีนะฮะอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆที่ผมจำความได้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเอาข้อมูลตามวิกิพีเดียหรือว่าตามเว็บอื่นๆเนี่ยเขาจะว่าไงกันบ้างอ่ะมาดูจากเว็บแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเว็บสารานุกรมเสรีหรือว่าวิกิพีเดียของเรานั่นเองครับเขาบอกว่ากำแพงเมืองจีนนะครับเป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆไปอยู่ในสมัยจีนโบราณกำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉินทั้งนี้เพื่อป้องกันการขายของราคาถูกจากชาวฮันและชุยย่งหนูอ้าวคุณผู้ชมผมข้อมูลผิดเหรอฮะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอ่านต่อก่อนเดี๋ยวอ่านต่อก่อนอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้ชาวฮันหรือชุยย่งหนูเนี่ยคือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับอารยธรรมจีนในยุคต้นๆสมัยราชวงศ์โจวเลยก็ว่าได้คือคำว่าไม้เบื่อไม้เบาเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเป็นคู่ต่อสู้แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบคือไม่ถูกกันนั่นแหละคุณผู้ชมเนื่องจากว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าชุยย่งหนูกับชาวฮันเนี่ยจะมาลุกรานจีนในแถบชายแดนตอนใต้และในสมัยราชวงศ์ฉินนั้นเนี่ยเลยได้สั่งให้ทำการสร้างกำแพงหมื่นลี้ตามตะเข็บชายแดนเพื่อป้องกันให้พวกชุยย่งหนูและชาวเติร์กเนี่ยไม่สามารถเข้ามาลุกรานทางตอนเหนือแล้วก็ชายแดนตอนใต้ได้นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งแล้วก็มีการเพิ่มเติมความยาวเข้าไปอีกแต่ภายหลังต่อมาเนี่ยก็มีเผ่าเล่ร่อนจากมองโกเลียและแมนจูสามารถบุกฝ่ากำแพงเข้ามาในเมืองจีนได้สำเร็จนั่นเองฮะอ้าวคุณผู้ชมข้อมูลกึ่งถูกกึ่งผิดนะครับเนี่ยเอ้ยแหมหาข้อมูลทำหนังสือดาตั้งนานแล้วมันอาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างอะนะคือสรุปก็คือเหมือนแบบเขาอะป้องกันนั่นแหละแต่คือเขาไม่ได้ป้องกันแบบพวกมองโกเลียหรืออะไรอย่างนี้คือป้องกันหลักๆเป็นชาวฮันกับชาวชุยงหนูแต่ทีนี้เนี่ยคือสมัยนั้นถ้าแบบใครเรียนประวัติศาสตร์หรือรู้ประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยจะรู้ว่ามองโกเลียในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมคือใช้คำว่าเป็นหนึ่งในสามของเอเชียเลยได้ป่ะคือเอเชียทั้งหมดเนี่ยคือพื้นที่ของมองโกเลียคือแบบตรงกลางปึ๊กจีนบวกกับประเทศทางฝั่งซ้ายจีนอินเดียอะไรเงี้ยคือแม่งเป็นของมองโกเลียหมดเลยเว้ยก็ถ้าเกิดใครแบบไป search map ในตอนนั้นก็จะเห็นว่าเขายิ่งใหญ่จริงๆนะครับอ่ะมาดูข้อมูลกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างนะฮะเขาบอกว่าสร้างขึ้นนะฮะเมื่อประมาณ สองร้อยห้า ปีก่อนคริสตกาลในราชวงศ์ชินเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกด้วยแล้วก็มีการสร้างต่ออีกนะอีกสามครั้งก็คือหนึ่งร้อยปีก่อนคริสตกาลและคศหนึ่งหนึ่งสามแปดจนถึงหนึ่งหนึ่งเก้าห้าและสุดท้ายก็คือคศหนึ่งสามหกแปดจนถึงหนึ่งหกสองศูนย์ในสมัยรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิฮงอูของยุคต้นราชวงศ์หมิงนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่เดี๋ยวผมขอไปดูข้อมูลจากทางเว็บอื่นนะผมรู้สึกว่ามันยังไม่ตรงแค่นี้รู้สึกว่ามันจะมีแบบข้อมูลหลายๆอย่างตีกันแบบฟัดกันไปฟัดกันมาเยอะมากอ่ะผมขอมาดูทางเว็บศิลปะวัฒนธรรมละกันครับเขาบอกว่าหัวข้อของเรื่องนี้เนี่ยคือกำแพงเมืองจีนไม่ได้ถูกสร้างแค่สมัยจินซียองเต้แต่ถูกสร้างและซ่อมในหลายราชวงศ์ฮะอ่า เอ้ยเฮ้ยตอนนี้ตรงอยู่นี่ตรงอยู่เขาบอกว่าเมื่อเราพูดถึงกำแพงเมืองจีนนะตามสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ของโลกภาพที่เราจินตนาการในหัวหลายๆคนเนี่ยคงไม่พ้นการเกณฑ์ประชาชนจำนวนมากมาเป็นแรงงานในการก่อสร้างกำแพงนี้ผู้คนเหล่านั้นจำนวนไม่น้อยบาดเจ็บล้มตายเพราะจะต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่าเป็นคำสั่งจากจินซีฮ่องเต้แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกำแพงเมืองจีนนั้นถูกสร้างและซ่อมหลายยุคก่อนหน้านั้นด้วยสรุปจินซีฮ่องเต้ไม่ได้เป็นคนแบบริเริ่มสร้างขึ้นมาหรอฮะเดี๋ยวขอดูข้อมูลหน่อยนะครับเขาบอกว่ากำแพงเมืองจีนถูกสร้างในยุคชุนชิวจานกัวหรือประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบปีก่อนคริสตกาลจนถึงสองร้อยยี่สิบเอ็ดปีก่อนคริสตกาลโหถ้าพูดถึงเนี่ยก็คือเหมือนแบบบวกอีกประมาณห้าร้อยปีก่อนคริสตกาลเลยนะครับและข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขายังบอกอีกว่าเนื่องจากบ้านเมืองเนี่ยตกอยู่ในสภาวะที่วุ่นวายเกิดสงครามชิงดีชิงเด่นกันอยู่เป็นใหญ่ผู้นำแคว้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคว้นฉูชีแคว้นเหยียนแคว้นเว่ยแคว้นเจ้าแคว้นจีนและอื่นๆจึงช่วยกันสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นมาเพื่อป้องกันการลุกลานจากชนเผ่าทางตอนเหนือนั่นเองอ๋อเหตุผลยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าคือเขาไม่ได้สร้างในยุคแบบจินซีไงอ่ะดูต่อครับแล้วเขาบอกว่ากำแพงเมืองจีนที่ในยุคนั้นเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าต้นกำเนิดมาจากแคว้นฉีซึ่งมีความยาวทั้งสิ้นเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นหุ้ยแต่ห้ากิโลเมตรก็ไกลนะครับถือว่ากำแพงเมืองจีนของแคว้นฉีนั้นเป็นกำแพงเมืองจีนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในประเทศนั่นเองคือตามความเข้าใจของผมก็คือเหมือนเขาแบบอ่ะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะโทรศัพท์มือถือผมเป็นแมปเมืองจีนทั้งหมดเว้ยเขาก็สร้างจากหย่อมนี้หย่อมนึงแล้วก็แบบค่อยสร้างลากไปนิดนึงแล้วพอผ่านไปอีกนิดนึงก็ค่อยลากลากหางไปเรื่อยหางไปเรื่อยจนสุดท้ายมันกลายเป็นแบบกำแพงเมืองจีนที่ยาวและใหญ่ที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกกับผมคิดว่าแบบเฮ้ยเขามีราชโองการมาแบบให้สร้างแบบบึ้ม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  สองพัน กิโลเมตรอะไรอย่างนี้เลยแต่จริงๆไม่ใช่ครับเขาบอกว่ากำแพงเมืองจีนครั้งแรกจริงๆเนี่ยมีความยาวเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้นะหลอนสุดาตอนนั้นผมก็เหมือนจะข้ามข้อมูลตัวนี้ไปด้วยนี่เป็นข้อมูลใหม่ที่น่าสนใจมากเลยครับกดไลค์ไปทีหนึ่งกิ้ง <laughs> และข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกต่ออีกนะครับว่าสมัยราชวงศ์ฉินนะหรือว่าสองสองหนึ่งปีก่อนคริสตกาลจนถึงสองศูนย์หกปีก่อนคริสตกาลหรือว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยเขาก็ได้มีการรับสั่งให้เกณฑ์แรงงานจำนวนมากมาสร้างกำแพงเมืองจีนโดยเป็นการสร้างเชื่อมต่อกับกำแพงของแคว้นเจ้าและแคว้นเหยียนรวมเข้ากับแคว้นฉินความยาวหมื่นลี้จากทิศตะวันตกจรดไปถึงมณฑลเหลียวหนิงทำให้กำแพงนี้จากกำแพงเมืองจีนธรรมดาที่มีความยาวเพียงแค่ไม่กี่กิโลและก็ไม่ได้ทอดต่อกันยาวกลายเป็นกำแพงหมื่นลี้ในณที่สุดนั่นเองครับน่าสนใจมากน่าสนใจมากและเขาจะบอกต่ออีกนะครับว่าในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับก็คือหลังจากราชวงศ์ฉินเนี่ยมีการบูรณะกำแพงเพิ่มเติมต่อจากราชวงศ์ฉินด้วยเหตุผลเช่นเดียวนั่นก็คือกำแพงเมืองจีนเนี่ยสร้างขึ้นมาในสมัยราชวงศ์ฮั่นถือว่าเป็นกำแพงที่มีความยาวที่สุดในโลกของจีนมีการบูรณะกำแพงเพิ่มเติมต่อจากราชวงศ์ฉินด้วยเหตุเดียวกันก็คือป้องกันการลุกลานนั่นแหละและต่อมาในราชวงศ์สุยก็คือคศห้าแปดหนึ่งจนถึงหกหนึ่งแปดสุยเหวินตี้รับสั่งให้เกณฑ์ปัญญาชนไปเป็นแรงงานก่อสร้างกำแพงในช่วงฤดูหนาวอยู่หลายครั้งเพราะเนื่องจากพวกซุยยงหนูแล้วยังมีชนเผ่าถือหวีหุ่นเพิ่มเข้ามาอีกต่อจากรัชสมัยสุยหยางตี้กำแพงเมืองจีนก็ยังเป็นหนึ่งในโครงการใหญ่ของพระองค์สุยหยางตี้ก็มีรับสั่งให้ซ่อมแซมกำแพงเมืองจีนและสร้างต่อเรื่ รื่อยๆและมีการเกณฑ์แรงงานเนี่ยตามประวัตินะครับสูงสุดเนี่ยถึงหนึ่งล้านคนและให้เวลาในการทำเนี่ยเพียงแค่ยี่สิบวันเท่านั้นฮะ อุ้ยเอาจริงคุณผู้ชมถ้าเอาแบบตามที่ผมเปิดดูนะฮะนี่เป็นแค่การยกตัวอย่างมานะมันยังมีอีกราชวงศ์หนึ่งฮะคือราชวงศ์หมิงก็คือเมื่อประมาณพันกว่าปีที่แล้วหรือว่าคศหนึ่งสามหกแปดจนถึงหนึ่งหกสี่สี่เนี่ยก็มีการสร้างและซ่อมแซมกำแพงเมืองจีนไปกว่าอีกยี่สิบครั้งจนทำให้มีความยาวเนี่ยไปจรดอยู่ที่ภูเขาหูหนานเลยโอ้ไกลมากและหลังจากนั้นเนี่ยการสร้างกำแพงเมืองจีนเนี่ยก็สิ้นสุดลงในเวลาต่อมาเพราะเนื่องจากว่าไม่มีจุดประสงค์ในการที่จะสร้างต่อไปและไม่รู้ว่าจะสร้างเพื่ออะไรนั่นเองครับและทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะฮะในกำแพงเมืองจีนทั้งหมดนี้นะมีความยาวรวมกันนะครับเฉพาะกำแพงนะทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรประกอบด้วยด่านต่างๆแล้วก็ความยาวที่เป็นทางเดินเนี่ยทั้งหมดเลยฮะโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ผมเพิ่งรู้นะคือตอนแรกอ่ะคือผมก็เคยอ่านมาเว้ยว่าแบบราชวงศ์ฉินเนี่ยมีรับสั่งให้สร้างกำแพงเมืองจีนเพราะว่าป้องกันการลุกลามจากชนเผ่าทางเหนือแล้วก็พวกชาวมองโกอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้คือมันไม่ใช่อย่างนั้นไงคุณผู้ชมถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ค่อนข้างแบบแปลกใจเหมือนกันนะคือเอาง่ายๆว่าสร้างเป็นหย่อมๆๆแล้วก็ค่อยๆต่อๆๆกันไปนะครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นเนี่ยมันยังไม่พอฮะเพราะมันจะมีอีกสองอย่างที่เราไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของตำนานกำแพงเมืองจีนกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของประชาชนหลายๆคนที่เอามาเกณฑ์แรงงานเนี่ยเขาหายไปไหนกันครับเอางี้ผมขอพูดเรื่องหัวข้อหลังก่อนแล้วกันเพราะมันสั้นกว่าผมจะบอกว่ากำแพงเมืองจีนนะครับมีคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับการสร้างพีระมิดนะฮะคือการสร้างพีระมิดในสมัยยุคของอียิปต์เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเขาเกณฑ์แรงงานเนี่ยมาเยอะมากๆและใช้คำว่าแบบใช้เวลาสร้างแบบหลักร้อยปีเลยก็ว่าได้ซึ่งมันก็ต้องมีแรงงานแบบหลายๆคนที่แบบล้มป่วยไปหรือแบบไม่สามารถใช้งานได้แล้วพวกคุณรู้ไหมว่าเขาทำยังไงกับแรงงานเหล่านั้นแน่นอนครับเขาจัดปัญหาให้ง่ายที่สุดครับเขาก็เอาแรงงานเหล่านั้นนะฝังไว้ตรงนั้นเลยและแน่นอนว่ากำแพงเมืองจีนก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับที่ได้โยนแรงงานที่ไม่สามารถทำงานได้แล้วไปอยู่ใต้กำแพงเมืองจีนเหล่านั้นแล้วก็ฝังไปทั้งทั้งที่มีทั้งร่างที่มีชีวิตและร่างที่ไม่มีชีวิตเลยครับถือว่าค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งเกร็ดความรู้นะที่ผมไม่ได้ไปรู้มาจากการสืบหาข้อมูลนะคุณผู้ชมและอีกหนึ่งตำนานครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นตำนานกำแพงเมืองจีนทลายเพราะน้ำตาผู้หญิงที่เสียคนรักไปครับซึ่งตำนานตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าผมเคยหยิบไปทำเป็นหลอดสืบดาวหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตำนานตรงนี้ได้บอกอะไรไว้บ้างครับโดยเรื่องราวในตำนานนี้เนี่ยมีอยู่ว่าได้มีคนคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าว่านสี่เหลียงผู้ที่มีสติปัญญาความรู้อันหลักแหลมเขาเนี่ยได้เป็นหนึ่งคนนะครับที่ถูกเกณฑ์ให้ไปสร้างกำแพงเมืองจีนในยุคนั้นแต่เขาเนี่ยพยายามที่จะหลบซ่อนตัวจากการเกณฑ์ทหารเพื่อไปเป็นแรงงานสร้างกำแพงวันหนึ่งเนี่ยเขาได้หนีไปอยู่ที่บ้านตระกูลเมิงซึ่งได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่านางเหมินเจียงนี่ผู้ที่มีจิตใจดีงามและพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ได้ช่วยวานสี่เลี่ยงในการหลบซ่อนตัวด้วยพ่อแม่ของนางเนี่ยชื่นชอบตัวของวานสีเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าวานสีเลี่ยงเนี่ยในขณะที่อยู่และก็ใช้สถานที่นี้ในการหลบซ่อนตัวเขาก็ช่วยงานบ้านช่วยงานเยอะแยะมากมายเลยเขาจึงตัดสินใจได้ ยกนางหมึงนะฮะหรือว่านางเหมือนจีเขาก็เลยได้ตัดสินใจได้ยกลูกสาวของเขานะให้เป็นภรรยาและทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่งงานกันเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองครับแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าหวานสีเลี่ยงที่เคยถูกเกณฑ์ไปสร้างกำแพงเนี่ยเขาก็ได้ถูกพบตัวว่าได้มาหลบซ่อนอยู่ที่นี่เขาจึงไม่สามารถหลบเลี่ยงหนีหรือไม่สามารถอุทธรณ์ได้เลยว่าเขาเนี่ยไม่อยากไปสร้างกำแพงไม่อยากไปรับใช้ชาติหรืออะไรก็แล้วแต่แบบเพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วต่างๆนานามากมายก็ไม่สามารถผ่อนปรนได้เลยสุดท้ายวานสีเลี่ยงเนี่ยก็ต้องไปทำหน้าที่รับใช้ชาติก็คือถูกเกณฑ์ตัวไปสร้างกำแพงนั่นเองนางเมืองเนี่ยก็ได้แต่เฝ้ารอสามีอย่างทุกข์ทรมานนะว่าสามีจะกลับมาตอนไหนผ่านไปแล้วหนึ่งวันผ่านไปแล้วสิบวันผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนสิบเดือนผ่านไปแล้วหนึ่งปีหรือหลายหลายปีก็ไม่มีข่าวข่าวใดสักนิดเกี่ยวกับสามีตัวเองและเมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอากาศหนาวก็เริ่มหนาวขึ้นทุกวันทุกวันนางเมืองเนี่ยคิดถึงสามีเป็นอย่างมากคิดว่าสามีเนี่ยจะต้องทำงานยังไงและจะทนหนาวมากน้อยแค่ไหนจึงตัดสินใจลงมือเย็บเสื้อกันหนาวด้วยตัวเธอเองและออกเดินทางตามหาหวานสีเลี่ยงไปที่กำแพงเมืองจีนนั่นเองครับซึ่งนางเมืองเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงกำแพงเมืองจีนแต่สุดท้ายเนี่ยหาแล้วหาอีกนางก็ไม่พบสามีตัวเองจึงสอบถามไปยังสามีจากคนงานก่อสร้างที่สร้างกำแพงด้วยกันเขาบอกว่าหวานสีเลี่ยงเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วส่วนศพของเขาเนี่ยก็ถูกฝังไว้ใต้กำแพงเมืองจีนพร้อมกับคนงานอื่นๆที่ไม่สามารถทำงานต่อได้ซึ่งข่าวข่าวนั้นเนี่ยทำให้นางเมืองเนี่ยถึงกับเป็นลมล้มพับไปที่พื้นเลยและหลังจากฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้เจ็บปวดอยู่ที่หน้ากำแพงเมืองจีนเสียงร้องไห้และความโศกเศร้าของนางเนี่ยสะเทือนฟ้าสะเทือนดินเลยก็ว่าได้ครับณเวลานั้นเองเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเปล่าจู่ๆมันก็เกิดเหตุมหัศจรรย์ขึ้นนั่นก็คือลมหนาวส่งเสียงคำรามลั่นท้องฟ้าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มืดฟ้าดับฟ้าดินเนี่ยสั่นสะเทือนหรือว่าเกิดแผ่นดินไหวอย่างแรงเลยเลยทำให้กำแพงเมืองจีนบางส่วนเนี่ยถล่มลงมาจนสุดท้ายเนี่ยนางก็โดนกำแพงเมืองจีนทับตายจนเสียชีวิตนั่นเองครับซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นตำนานรักนะฮะที่อยู่ในกำแพงเมืองจีนและเขาว่ากันว่าก็ยังมีคนหลายๆคนนะครับที่เคยไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนและก็ได้เห็นเงาของผู้หญิงปริศนาอยู่บ่อยครั้งมากหรือบางทีเนี่ยก็มีภาพของผู้หญิงปริศนาถูกถ่ายติดก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่านี่น่าจะเป็นนางเหมือนเจียงนี่ที่เขาเนี่ยได้มาตามหาสามีและเสียชีวิตที่กำแพงเมืองจีนตรงนั้นนั่นเองฮะเอาจริงตำนานนี้ผมว่ามันก็ไม่เชิงน่ากลัวนะผมว่ามันน่าสงสารมากกว่าว่ะมันพูดยากครับคุณผู้ชมคือผมไม่รู้นะผมไม่ได้เกิดในยุคนั้นส่วนตัวผมรู้สึกว่าในการเกณฑ์แรงงานไปแบบรับใช้ชาติหรือทำหน้าที่นู่นนั่นมากมายอ่ะคือในส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันควรแบบมีหลักเกณฑ์คัดกรองที่มากกว่านี้แบบไม่ใช่ว่าเกณฑ์แม่งไปทุกคนเลยนึกภาพออกปะคือแต่ละคนเขาก็มีหน้าที่ที่เขาต้องทำบางทีคนเขามีครอบครัวนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็ต้องโดนพรากไปและสุดท้ายก็เสียชีวิตอย่างนี้ก็ถือว่าน่าสงสารมากนะครับก็นี่คือตำนานที่ ใช้คำว่าแสนเศร้าเลยแล้วกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนหรือว่านักสืบเอฟในสัปดาห์นี้นั่นเอง มันยังมีหลาย ๆ สิ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้อยู่ ถ้าใครต้องการที่จะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผมแนะนำให้ไปลองดูในสารคดีได้นะครับ และวันนี้ก็จบไปที่เพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่ด้วยและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับนักสืบเอฟจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามกันนะครับคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยถ้าอยากรู้เรื่องอะไรนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย